สวัสดีค่ะ เจอกับnadaสาวเขมรอีกแล้วนะคะ วันนี้พากันมาแต่งหน้าเหมือนเดิมนะคะ อืม แต่งง่ายๆ สไตล์สาวเขมรนะคะ มีลิปสติกของสมูโตะมาจากเซเว่นนะคะ ซองละ หกสิบเก้า บาทค่ะทุกคน หนึ่งซองได้สองสีเลยนะคะ อยู่ในซองเดียวกัน เดี๋ยวดาจะ สวอตสีให้ดูกันนะคะ ดาก็ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ดาแค่อยากอลองของจากเซเว่นให้ทุกคนดู คือไหนๆดาก็ ซื้อมาใช้แล้วเนาะ ดาก็เลยอยากแชร์ให้ทุกคนดูค่ะ ว่าสีจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ทุกคนจะได้ไปลองซื้อ จะได้เลือกสีที่ถูกใจ เลยนะคะ ความจริงแล้วเขาน่าจะมีอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันหมดค่ะ ดาได้แค่สองสีนี้ อันนี้เบอร์ อันแรกเบอร์ศูนย์สาม อันสองเบอร์ศูนย์สี่ อัน อันสามเบอร์ศูนย์ห้า แล้วก็อันสี่นี้เบอร์ศูนย์หกค่ะ เบอร์ศูนย์หกจะเป็นแบบ อ่า ไม่มีสีนะคะ จะเป็นใสๆ จะเป็นเนื้อใส โอเค เริ่มไปเริ่มกันเลยนะคะ ทาเลยนะคะ ทาคอด้วยนะคะทุกคน ให้เจลเนี่ยซึมเข้าผิวก่อนนะคะ เราค่อยลงรองพื้นหรือว่า cushion หรือว่า บี บี ดี ดี อะไรที่เราใช้กันปกติอะค่ะ ทาเจลบำรุงใต้ตาหน่อยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ซึมเข้าผิวแล้วนะคะทุกคน ก็ใช้รองพื้นได้เลยรองพื้นเจ้าหญิงค่ะ
เลยค่ะ
สี่สิบเก้า บาทค่ะ สี่สิบเก้า บาทก็สวยได้นะทุกคน
ทาคอด้วยนะคะ ยืนแบบ
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ลงคอนซีลเลอร์ไปเลย
เสร็จแล้วก็ตอนแรกดาลงสีม่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วดาก็จะลงสีชมพูเนี่ยค่ะ เขียนคิ้วจากเซเว่นเหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้เป็นลิปสติกตัวนี้นะคะ นี่ค่ะสีนี้ดีมากๆเลยหมดแล้วค่ะยังไม่ได้ไปหาซื้อ ไม่แพงเลยนะคะทุกคน แล้วก็ข้างในเราจะเติมเป็นสีแบบจัดๆกว่านี้นิดนึงนะคะ เขาจะมีวิ้งวิ้งนิดนึงค่ะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็เซตหน้าด้วยแป้ง
ถ้าชอบวิดีโอดานะคะ ดาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ดาด้วยนะคะ เวลาดาลงคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รู้ว่า อ้าว สาวเขมรลงคลิปใหม่อีกแล้วเหรอ จะได้ตามติดชีวิตดาเนาะ วันนี้ดาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แม่ดาด้วยนะคะ
แล้วก็พี่ตูนนะคะ
ใช่พวกเราจะได้มีค่าขนมกับมีค่านมกินกันนะคะ
ค่อยลงกับหมาใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ